สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ เหลาน้อยเป่ากรองเตรียมจะออกงานแล้วครับนี่ เรากรองข้างใน กรองข้างในนี่
ฮะ
กรองข้างใน
ร้อยสี่
ฝุ่นไม่ค่อยมีหรอก หน้าฝนไม่ค่อยมีฝุ่น หน้าฝนนี่ก็ดีไปอย่างครับนี่ ถ้าหน้าแล้งเนี่ยโอ้ยเป่านี่ ฝุ่นเต็มเลยไปหมดเลยครับ หน้าฝนก็ไม่ค่อยมี ไม่กรองมันเล็กแท้นี่
ฮะ
ทำไมกรองมันเล็กแท้
รองร้อยสี่ ฝุ่นอยู่นั่นเลยเนาะ
ไม่ค่อยมีเลย นิดเดียว
ลมมันไม่ค่อยแรง
ก็ผมเป่าแต่นั่นนะ ไอ้เครื่องเครื่องอะไรไดไดไดเป่าอะไรน่ะ
อ๋อไอ้ไดไฟฟ้านะ นี่ ผมก็ซื้อให้อาจารย์ชูชัยเหมือนกัน
ก็มันก็แก้ขัดได้เยอะอย่าง
ใช่ไหม
อืม
มันแรงไหม
แรงแรง
ใช้ไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่
ใช้มอเตอร์ป่ะ
มอเตอร์
โอ้มอเตอร์สู้เสียบสายไฟไม่ได้หรอก ไอ้เสียบสายไฟแรงกว่า ซื้อให้อาจารย์ชูชัยอยู่คาราบาวอยู่
ของของมาเจต้าแรง
ฮะ
ของมาเจต้า
ไอแบบสายทานนี่
ไม่ไม่ เสียบสายไฟอ่ะ
อ๋อเสียบสายไฟอ๋อแรงอยู่ เสียบสายไฟแรง
แก้ขัดได้เยอะ
ลมมันแรงมันก็ออกอยู่นะ ฝุ่นอยู่นี่ กองพวกเนี้ยถ้ามันหมดสภาพอ่ะ เชื่อไหม ทำให้รถควันดำได้ โหลดเลยนะ
เคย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 
ควันดำพั่วเลยผมเคยซื้อไอ้ไอ้มาร์คทูมาคันหนึ่ง
ใช่ใช่
ที่ผมขายไปล่าสุดอ่ะ ทำงานเนี่ยควันออกพั่วพั่วพอไปถอดกรองอากาศออก อ้าวไม่มีควัน คือ
หมดสภาพ
คือกองอ่ะเราเป่าก็จริงไม่มีฝุ่นก็จริง แต่มันหมดสภาพ มันหมดสภาพแล้วมัน มันดูดแต่พวกไอ้ควันดำเข้าไปอ่ะ
บางเท่าแก่นะเคยนะ
ฮะ
เอาไปทำเครื่องก็มีนะ เป็นบางเท่าแก่เคยเห็นแล้ว
อ่า
ควันดำทำไม่หายทำเอาปั๊มไปเช็คไม่หาย
อ่า อ่า
รื้อเครื่อง
เออ
พอรื้อเครื่องเสร็จ
เนี่ยมันต้องไล่พวกนี้ก่อน
เออ เคยเห็นแล้วบางเท่าแก่นะ หมดไปเยอะแต่ไม่หายผลสุดท้ายก็แค่กรองอากาศ
ครับ ใช่ คือมันต้องไล่จากไล่จากเบาไปหาหนักอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ
นี่ครับความรู้เล็กๆน้อยๆครับ บาง
สำหรับบางคนที่เล่นรถ ถ้ารถคุณ จากปกติทำงานปกติควันไม่ดำ พออยู่ไปควันดำปุ๊บลองถอดกรองอากาศดูนะแล้วทำงานดู
ครับ
ถ้ามันหายแสดงว่ากรองหมดสภาพ เอาทิ้งเลย
บางคันก็ไส้ในมัน
อ่า
ไอ้ท่อท่อท่อ
ครับ
เข้าหาเครื่องอ่ะ
ครับ
ก็เป็นเหมือนกัน
ถึงเวลาเราเป่าไม่มีฝุ่นก็จริง
ครับ
แต่ว่ากรองมันหมดสภาพแล้วคือมันเปียกมันชื้นอ่ะหมดสภาพ เป่าไม่มีฝุ่นก็จริงแต่กรองหมดสภาพแล้ว
เนี่ยควรเปลี่ยนทุกปีนะครับกรองอากาศ นี่ไส้ในครับ
อันนี้ก็ดำแล้วนี่ เนาะ ถือว่าดำแล้วนี่ ปกติซื้อมานี่ขาวจั่วนะ
มันก็ยังดูดเข้าได้เนาะ
อืม
โอ้เครื่องรถแรงจริงเลย
ตัวนี้เหมือนพลุเลย อ๋อไม่ทะลุหรอก โอ้แต่มันกันฝุ่นได้ดีนะเนี่ย
มันรั่วหรือเปล่านี่
ฮะ
ตรงเนี้ย
ไม่รั่วไม่รั่ว
เนี่ยดูจากข้างใน เนี่ย
ไม่รั่ว ไม่รั่ว ไม่รั่วเลย
เนี่ยรถหนักต้องต้องมีกรองในครับถ้าไม่มีอันตรายมาก ถ้ากรองนอกเสียเนี่ย เสร็จเลยครับ ไม่มี แสดงว่ากรองนอกยังใช้ได้ดีอยู่ครับ
ไปดูไปมันมีฝุ่นเนาะ ไม่มีรูเป่าแล้ว ลมแรงก็ไม่ดีนะ
ใช่
ทะลุ
ทะลุหมด
นี่ขนาดนี้การดีอะไรลมเนี่ย ดีเลย
บางคนเห็นแรงๆเป่าโอ้ยสนุกเลย
ไม่มีฝุ่น ดูไม่มีอะไร แต่จริงๆไส้ในเขาไม่ให้เป่าเนาะ ใช่ไหม
ใช่
แต่ก็เป่าได้มีเป่า
เรียบร้อยครับ กรองเจ้าร้อยสี่สิบ ของเสียตินครับ น่าจะได้กลับมาเร็วๆนี้แหละครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้สวัสดีครับ